เริ่มกันที่โพลก่อนเลยค่ะ ถือว่าน่าตกใจไหมคะ พอกลุ่มตัวอย่าง 1,300 กว่าตัวอย่างเท่านั้นแหละ แต่ผลออกมาปรากฏว่าควรให้นายกแพทองธารลาออก เพื่อเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปขึ้นมาทำหน้าที่นะคะอาจารย์
อ๋อครับ คือกลุ่มตัวอย่างที่คุณปวีณาพูด 1,300 อันนี้มันมาจากการ สุ่มแบบความน่าจะเป็นถือว่า
ค่ะ
ครับ
เป็น represent ถือว่าเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศตั้งแต่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ 18 ปีขึ้นไปได้ครับ ทีนี้เนี่ยตัวเลขที่ออกมา เราก็จะเห็นได้ว่า คือเป็นตัวเลขที่สามารถคาดการณ์ได้อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่นิด้าโพลเขามีการสำรวจ คะแนนนิยมของนายกรัฐมนตรีเนี่ยของคุณแพทองธารเนี่ยก็ต่ำอยู่ในระดับที่ ประมาณสัก 9% กว่าๆนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยถ้าเราดูเราก็จะเห็นได้ว่าถ้ารวมกันระหว่างที่ต้องการให้คุณแพทองธารลาออก แล้วก็ควรยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ประมาณ 82% เพราะงั้นเรียกว่าคนเกือบทั้งหมด
ครับ
ที่ มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ต้องการให้ไม่ต้องการให้คุณแพทองธารเนี่ยอยู่แล้วซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความหมดศรัทธาอย่างชัดเจน ในตัวผู้นำรัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทย
อืม
โดยเฉพาะ ในภาวะที่รัฐบาลกำลังถูกท้าทาย ทั้งจาก ฝ่ายค้านจากบรรดานักธุรกิจจากมวลชนและก็ความไม่พอใจ ของประชาชนเป็นจำนวนมาก ไอ้การเรียกร้องให้ลาออกหรือว่ายุบสภานี้เนี่ย มันจึงเป็นสัญญาณของภาวะที่เราเรียกว่าสุญญากาศ ทางความชอบธรรม
ครับ
นั่นก็คือหมายความว่า รัฐบาลในปัจจุบันรวมทั้งคุณแพทองธารเองเนี่ย ก็ ไม่เหลือความชอบธรรมในการบริหารประเทศอีกต่อไปนะครับ
ครับอาจารย์เราต้องตกใจอะไรมากกว่ากันระหว่างคนอยากให้คุณแพทองธารลาออกกับกลุ่มเดียวกันเนี่ย 1,310 คนนี้อยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาบริหารประเทศครับ
ที่มันจะมีคนประมาณ1 ใน 3นะคุณ เสือชัย
ครับ
ค่ะ
ประมาณ 32.82% แล้วก็คือ1 ใน 3ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็แน่นอนว่า แต่เดิมเนี่ยผมประเมินว่าเขาน่าจะเป็นคนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าดู เทียบกับผลโพลของนิด้าโพลข่าวที่แล้วเนี่ย ที่มีคนสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก ก็อยู่ที่ประมาณสัก 12% แล้วก็บวกกับคะแนนของคุณพีรพันธ์ ประมาณ 6% กว่าๆเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในระดับ 18-19% ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เติมเข้ามา คือ ตัวเลือกอันนี้เนี่ยก็คือนิด้าโพลเนี่ย เขากำหนดตัวเลือกเฉพาะ คนที่ยังมีสิทธิ์เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนะครับไม่
ครับ
ค่ะ
ได้สะท้อนคะแนนนิยมดังที่เคยทำ เมื่อเดือนมิถุนา เพราะงั้นเนี่ยภายใต้ตัวเลือกที่มีอยู่จำกัดไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์คุณอะไรนะชัยเกษมคุณอนุทิน หรือว่าพลเอกประวิตรอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ถือว่า เป็นตัวเลือกที่คนนิยมมากที่สุดในบรรดากลุ่มเหล่านี้ ทีนี้เนี่ยในการกลับมาของชื่อของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นการฟื้นคืนของแนวคิด ผู้นำทางเลือกแบบอำนาจ นิยมที่มีความเข้มแข็ง
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการตอบสนองเชิงจิตวิทยาแบบปฏิกิริยาย้อนกลับต่อภาพลักษณ์ของผู้นำที่อ่อนแอ อย่างคุณแพทองธาร และก็ผู้นำที่ไม่มีความ
อืม
ชัดเจนทางนโยบาย ซึ่ง ก็น่าสนใจว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็สูงกว่าคะแนนนิยมของตัวแทนพรรคเพื่อไทยอย่างคุณชัยเกษม ถึง3เท่า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็บ่งบอกชัดนะครับว่ามันเป็นวิกฤตความนิยม
ค่ะ
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยเอง ทีนี้นอกจากนั้นแล้วก็มีในประเด็นนี้มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีคนไม่เลือกใครเลยเนี่ยถึง 27%
ครับ
อืม
27.9 นั่นก็หมายความว่าคนเหล่านี้เนี่ยก็มองว่าตัวเลือกที่มีอยู่ ไม่มีคนใดมีความเหมาะสมเลย ซึ่งคนเหล่านี้ก็อาจจะมาจากหลากหลายกลุ่มนะครับ อาจจะเป็นคนที่ไม่นิยมพลเอกประยุทธ์ไม่นิยมคุณอนุทินไม่นิยมคุณชัยเกษมแต่ว่าในบรรดาที่ตัวเลือกที่มีอยู่ขณะนี้เนี่ย ก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ เลือกใครได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ใช้คำว่าวิกฤต จะเป็นวิกฤตของพรรคเพื่อไทยวิกฤตของคุณแพทองธาร
อืม
ผมโยกไปที่ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรที่ออกมาเคลื่อนไหวถี่มากในช่วงนี้เดี่ยวไมโครโฟนเยอะเลย2สัปดาห์นี้อาจารย์ว่าเป็นปฏิกิริยาตอบสนองหรือว่าสะท้อนกลับต่อวิกฤตที่ว่านี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับผมคิดว่าก็เป็นความพยายามนะ เพราะว่าคุณ ทักษิณเนี่ยก็พยายามมาแก้ตัวแทนคุณแพทองธาร แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นเหยื่อ
ครับ
ของความเจ้าเล่ห์ของฮุนเซนนะครับเพื่อเรียกความเห็นใจคะแนนความเห็นใจ ที่จะได้มา แต่ว่าในเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ระหว่างประเทศเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเด็กๆที่ไร้เดียงสา ที่จะมาบริหารแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้ความเห็นใจมันก็คงไม่เกิดมันยิ่งสะท้อนให้เห็นว่า
อืม ครับ
เราเนี่ย รู้ไม่เท่าทัน ผู้นำ ของต่างประเทศที่มีท่าทีที่เป็นปรปักษ์อย่างชัดเจนซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำถึงความไม่เหมาะสมของการดำรงตำแหน่งผู้นำในการบริหารประเทศ
ครับ
อันนั้นประการหนึ่งที่คุณทักษิณพยายามทำแต่ผมคิดว่า เขาคงประสบความล้มเหลวยิ่งทำให้แต่กลับยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของคุณแพทองธารเนี่ยก็ เสียหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าเขาพยายามเสนอว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่ม อนุรักษ์นิยม ขึ้นมา แล้วก็พยายามแสดงชัดเจนว่าจะไม่รวมกับ พรรคแนวเสรีนิยมก้าวหน้า อย่างพรรคประชาชน อย่างชัดเจนอันนี้แล้วก็บอกว่าสามารถที่จะรวมกับพรรคภูมิใจไทยได้ เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นพรรคที่มีแนวอุดมการณ์ที่คล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถรวมกันได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณบอกผู้กำกับหรือว่าผู้มีอำนาจรัฐที่เราเรียกว่ารัฐลึกทั้งหลายเนี่ย ว่ายังไงเสียเนี่ย เขาก็ยังเชื่อฟัง แล้วก็ไม่ไปผสมกับทางพรรคประชาชนดังที่ถูก
อืม
กลุ่มผู้มีอำนาจรัฐ หวาดระแวง
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือพยายามเรียกร้อง ความเห็นใจ และก็รักษา
ค่ะ
ความเป็นตัวแทนที่จะ บริหารประเทศให้กับทางกลุ่มอนุรักษ์นิยมชนชั้นนำนะครับอันนี้คือประการที่สองที่เขาต้องการสื่อสารมา
ค่ะ อืม
ส่วนอีกประการหนึ่ง ก็คือการพยายามแสดง ที่จะแก้ไข ปัญหาการบริหารประเทศ ในฐานะที่เป็นพ่อนายก หรือ
ครับ
อาจจะเป็นในฐานะที่เป็นนายกเอง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เสียงที่สื่อสารมาเนี่ยก็ราวกับว่าตัวเองเป็นนายก
อืม
เองแล้วก็พฤติกรรมและก็การกระทำที่หลังจากนั้นอย่างเช่นการไปประชุมที่บ้านพิษณุโลก ก็เกิดขึ้นภายหลังที่มีการพูดในวันนั้น
ครับ
ที่เนชั่นเนี่ยอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าในภายหลังรัฐมนตรีคลังพยายามจะบอกว่าตัวเองเป็นคนเชิญแต่ว่า โดยสัญลักษณ์ของอำนาจและก็โดยโครงสร้างอำนาจเนี่ย ก็ชัดเจนว่าคุณทักษิณนั้น เหมือนกับ ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนายก ตัวจริงนะหลังจากที่เป็นนายกที่อยู่ในเงา มาร่วม ปีเศษแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาต้อง แสดงบทบาท เสมือนการเป็นนายกตัวจริงเนี่ยออกมาซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ
<coughs> มันก็จะนำไปสู่การถูกร้องเรียนได้ว่าครอบงำ
ครับ
รัฐบาล
ค่ะ
ครอบงำพรรคการเมืองแล้วก็อาจจะมีคนไปยื่น ร้องให้มีการยุบพรรคเพื่อไทยได้ในอนาคตซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวเช่นนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือ3ประเด็นหลักๆที่เขาพยายามที่จะทำแต่ผมดูแล้วเนี่ย แล้วยิ่งทำก็ยิ่งเสื่อมหนักยิ่งเสียหนักเข้าไปอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะถ้า3ประเด็นที่อาจารย์ระบุถึงไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์แต่ไปส่งผลกระทบให้ภาพลักษณ์ของคุณแพทองธารยิ่งอาจจะแย่ลงไปอีกเรื่องของการยืนยันว่าไม่ได้ไปรวมกับฝากฝั่งของพรรคประชาชนแน่นอนแล้วก็การแก้ไขปัญหาของประเทศแต่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เราเห็นออกมาจากพรรคเพื่อไทยคือการพยายามที่จะโฟกัสไปที่พรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมลงนามในคำสั่งการตรวจสอบที่ดินเขากระโดงเรื่องของการจี้ให้มีการตรวจสอบเรื่องของคดีฮั้วสวก็ตามอาจารย์มองว่าความเคลื่อนไหวนี้เป็นเพราะอะไรคะพรรคภูมิใจไทยมีอิทธิพลมากน้อยขนาดไหนกับพรรคเพื่อไทยในเวลานี้อะคะ
คือสองพรรคนี้ในระยะหลังเขามีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนะ
ค่ะ
คุณปวีณา กรณีของแพทองธารเนี่ยที่ถูกยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็เห็นได้ชัดว่าเกิดจากสวคุณสวที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับทางพรรคภูมิใจไทย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อพรรคภูมิใจไทยเล่นเกมนี้ มันก็ย่อมทำให้คุณทักษิณเนี่ยไม่พอใจอย่างรุนแรง นะครับเพราะว่าเล่นถึงลูกสาวของตัวเองซึ่งในตอนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะ
เขาก็พูดถึงฮุน เซนในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พอทางภูมิใจไทย เขา ใช้ไม้นี้ในการยื่นตรวจสอบ คุณ แพทองธารเนี่ยทั้งผ่านสวแล้วก็แม้กระทั่งในสภาผู้แทนเองที่พยายามจะยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารเนี่ยครับ มันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็น ปรปักษ์กันในระยะนี้นะครับ
ครับ
ที่มีความเข้มข้นและก็สูงขึ้นอย่างชัดเจน ทีนี้แน่นอนว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็เล่นกลับ โดยการพยายามที่ตรวจสอบ
ครับ
เรื่องของที่มาของสว แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่การยุบพรรค ภูมิใจไทย
ครับ
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า พรรคไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยเนี่ยมันอาจจะ แตกสลายทีนี้พอพรรคเหล่านี้แตกสลายเนี่ยมันก็จะทำให้พรรคอีกพรรคหนึ่งสามารถดูดสสเข้าไปสังกัดพรรคตัวเองได้ แล้วเมื่อพรรค ดูดสสเข้าสังกัดพรรคตัวเองได้มันก็จะทำให้ขนาดของพรรคเนี่ยใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็มี ความเป็นไปได้ที่จะกลายมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าพรรคเพื่อไทยถูกยุบก็สสจำนวนหนึ่ง ก็จะต้องไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
เช่นเดียวกันถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยถูกยุบก็จะมีสสจำนวนหนึ่งไปอยู่พรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ยุทธศาสตร์การทำลายพรรคอันนี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคตต่อทั้งสองพรรคแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะสามารถ
อืม
ทำให้พรรคฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะแตกสลายไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้พูดคุยกับอาจารย์พิชายเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
เอาละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ